สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ หน่วยสาระแห่งสีสันนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนหน่วยสาระแห่งสีสันนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หรือหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือไม่เคยเห็นเลยว่าสีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ย ได้มายังไง สี ก็มีหลายสีนะคะ ก็แต่ละสีจะได้มาจากอะไร เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนรู้ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆไป ฟังเพลงที่คุณครูเตรียมมาให้ก่อนนะคะ ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สี ใดคือสี โปรด สี ใดคือสีนำโชค สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู สีส้ม โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สี ใดคือสี โปรด สี ใดคือสีนำโชค สี เหลือง สีเขียว สีดำ สี ขาว โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สี ใดคือสี โปรด สี ใดคือสีนำโชค สีน้ำตาล สีเทา สีม่วง สีฟ้า โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สี ใดคือสี โปรด สี ใดคือสีนำโชค
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้จักสีหลายๆสีใช่ไหมคะ และคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสีที่ได้จากธรรมชาติ เด็กๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าสีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยได้มาจากอะไรบ้างก่อนอื่น เด็กๆรู้จักสีไหมคะ สีเรียนกันไปแล้วหลายๆวันที่ผ่านมา มีสีอะไรบ้าง ค่ะ มีสีแดง ค่ะ สีฟ้า เก่งมากค่ะ สีอะไรอีก สีเหลือง สีม่วง โอ้ หลายๆสีเลยใช่ไหมคะ หลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็มี 12 สีใช่ไหมคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูก็จะมา สอนเกี่ยวกับสีที่ได้จากธรรมชาติ เช่น สีเขียว นักเรียนเห็นไหมคะ สีเขียวได้มาจากอะไรคะ สีเขียวก็คือใบเตย ใบเตยอาจจะมีอยู่ตามบ้านเด็กๆ หรือตามสถานที่ต่างๆ เด็กๆอาจจะเคยเห็น เรานำมาขยี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาผสมน้ำ ไม่ต้องผสมเยอะนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเขียว เวลาเราเอามาทาระบายบนกระดาษก็จะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปมีสีอะไรอีกคะ สีเหลือง สีเหลืองที่เด็กๆเห็นบนนี้คือสีที่ได้จากฟักทอง หรือว่าขมิ้น เด็กๆรู้จักฟักทองไหมคะ ฟักทองเราสามารถเอามารับประทานได้ และสามารถนำมาทำเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติได้นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นสีอะไรนะ เด็กๆว่าสีอะไรคะ สีแดง โอ้เก่งจังเลยค่ะ สีแดง สีแดงก็จะได้มาจากอะไรคะ กระเจี๊ยบใช่ไหมคะ กระเจี๊ยบ แล้วก็อะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหมนะ ที่มันเป็นเหมือน หัวผักกาดอะแต่มันเป็นสีแดงนักเรียน เขาเรียกว่าบีทรูทใช่ไหมคะ เคยไหมคะ เคยเห็นไหมคะ ลองไปหาดูนะคะ เผื่อบ้านเราจะมีหรือตามท้องตลาดก็มี ลองเอามาผสม ดูว่าเวลาระบายไปแล้วมันจะเป็นสีแดงจริงไหม แล้วก็ต่อไป สีอะไรอีกนะ ช่วยคุณครูตอบสิ สีฟ้า อู้เก่งจังเลยค่ะ สีฟ้า ไหนดูซิว่าสีฟ้าเนี่ยจะได้มาจากอะไร สีฟ้าก็ได้มาจากดอกอัญชัน ใช่ไหมคะ เด็กๆอาจจะเห็นดอกอัญชันเนี่ยเป็นสีม่วง แต่เวลาเราเอามาขยี้ผสมน้ำแล้ว เวลาเอาไประบายลงบนกระดาษเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้านะคะ เด็กๆ แล้วก็มีสีอะไรอีกนะ สีอะไรนะที่เป็น ต้นไม้อะค่ะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลดูสิสีน้ำตาลได้มาจากอะไรเอ่ยกาแฟใช่ไหมคะกาแฟจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็มีสีอะไรอีกนะอีกสีนึงเดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกสีนึงแล้วให้เด็กๆไปตามหาว่าที่บ้านเด็กๆเนี่ยมีสีที่ได้จากธรรมชาติไหม สีม่วงค่ะสีม่วงได้มาจาก มันม่วงหรือกระหล่ำปีสีม่วงนะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างสีที่ได้จากธรรมชาติให้แล้วให้เด็กๆไปดูสิคะว่าที่บ้านเด็กๆเนี่ยมีสีอะไรบ้างที่สามารถมาทำเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติได้ลองเอามาระบายบนกระดาษก็ได้ค่ะจะได้รู้ว่าผักผลไม้หรือพืชชนิดไหนที่สามารถเอามาทำเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติได้ อย่าลืมไปตามหาสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะแล้วเปิดเรียนมาคุณครูจะพามาทำกิจกรรมที่โรงเรียนกัน วันนี้ทำใบงานที่บ้านเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ